รีวิวผลงานงานขัดชุบ ซ่อมบำรุง ของลูกค้าเมื่อวานนะครับ อย่างที่กล่าวไว้ว่างานขัดชุบหรืองานซ่อมบำรุงเนี่ยขั้นตอนก่อนที่เขาจะชุบเขาก็ต้องขัด ให้ รอยถลอกจากการใช้งานหรือคราบสกปรกที่ติดค้างอยู่ในแหวนเดิมทั้งบริเวณหน้าพลอยหลังพลอยเข้าเครื่องนะครับจนสะอาด แล้วก็ จากนั้นก็เป็นการชุบซึ่งเป็นขั้นตอนเชิงละเอียดเชิงเทคนิคของช่างชุบนะครับก็จะมีโรงชุบ หลังจากขัดชุบเรียบร้อยแล้วงานก็จะขึ้นมาใหม่ เหมือนดังเดิมเมื่อวันแรกที่ลูกค้าซื้อไปนะครับก็เหมือนกับแต่งหล่อให้กับแหวน ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการขัดชุบนะครับค่าใช้จ่ายขัดชุบในพื้นที่อยู่ที่วงละสามร้อยห้าสิบบาท ชุบเคลือบทองคำขาวนะครับถ้าต่างพื้นที่ก็มีเพิ่มค่าส่งห้าสิบบาทวงละสี่ร้อยบาทนะครับ วงสี่ร้อยบาทแต่ว่า เหมือนสร้างความใหม่ให้กับเครื่องประดับของท่านให้ใหม่ขึ้นมาเหมือนกับวันแรกที่ออกจาก โรงผลิตกันเลยทีเดียวก็เป็นข้อมูลนะครับเพื่อนคนไหนที่มีแหวนเก่าอยากให้ซ่อมบำรุงชุบเคลือบใหม่ก็สามารถส่งมาได้ inbox นะครับแล้วก็ฝากส่งมา ตามที่อยู่ได้ทั้งนี้ทั้งนั้น มันมีกรณีชุบทองคำขาวชุบทองไมคอนถ้าเป็นชุบทองไมคอนก็เหมือนกับชุบทองเคลือบครับทองปลอม ชุบเคลือบทองไมคอนก็ค่าใช้จ่ายก็อาจจะเพิ่มมาเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทเพราะว่าเวลาชุบทองไมคอนความหนามันจะประมาณห้าไมคอนแต่ว่าค่าใช้จ่ายเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับยังไงมีแหวนเก่าอยากซ่อมบำรุงก็ติดต่อได้นะครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่ติดตามกันครับ รอบนี้ส่งเมื่อวานวันนี้เสร็จแล้วนะครับรอบเร็วเข้าจังหวะช่างว่างพอดีขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่ติดตามกันครับขอให้วันนี้พบเจอแต่ความสุข และวันที่ดีครับสวัสดีครับ